ข้าด่าปลีครับเพราะเพชรด่าเยอะจมเยอะ แต่หวังให้ลูกศิษย์ได้ดีครับ คู่นี้ครับ คุณหมอเมื่อยจังจังว่า เปรียมแล้ว ครับฝ่ายแดงครับ ChaiPichit นะครับททบุญตันเดิมนะครับ ChaiPichit โรงเรียนบ้านโคกทุ่งน้อย ChaiPichit กีฬานครสวรรค์ ลูกหลานพยัคฆ์สองแผ่นดินนะครับคุณแม่เป็นคนนครศรีธรรมราชคุณพ่อเป็นคนนะครับมหาสารคาม นะครับ ก็มารากถิ่นฐานมาทำสวนยางอยู่ตรงนี้ด้วยความมุ่งมั่นนะครับส่งลูก ให้การศึกษาสูงๆนะครับควักน้ำมันกับซุปเปอร์นายจอมเก่าคนหนึ่งครับ เมื่อก่อนเมื่อ10 กว่าปีก่อนซุปเปอร์นายนะครับ Kaennorsingmuaythai หรือว่าในฉายาของศึกวันทรงชัยสุดท้ายมาโด่งดังในมวยเม็กเป็นแชมป์หลายเข็มขัด โดยฉายาที่เขาว่า ไหว้ครูไอโลนะครับถ้าเห็นในจอทีวีที่ผ่านมาคงจำได้แต่วันนี้สุดบทเขา พี่จะรังแกน้องหรือว่าน้องจะแทงพี่ทะลุไส้ฟังรับชมณบัดนี้ครับ
นี่คือความภูมิใจของทท.บุญทันนะครับลูกหลานชาวตำบลบุญทันที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ครับถือว่าเป็นความอีกหนึ่งความภูมิใจและอีกคนก็คือและลูกหลานโรงเรียนบ้านโคกนะครับก็จะประสบความสำเร็จตามมาถ้าเราผลักดันและสนับสนุนต่อไป
ก็เอา ฝ่ายแดงคนที่ถอดมงคลคือตาไข่ครับข้อภาษาใต้ว่าเป็นตาถ้ามองนี่เป็นพ่อเท่านะครับพ่อเท่าภาษาใต้ ขวางน้ำเงินก็หัวหน้าค่ายครับ Kaennorsingmuaythai นะครับตาไก่ กิจกรรมตอนนี้ตาไก่ก็รับมีดนะครับรับ
มวยคู่นี้ไปกับที่ 7,000 บาทนะครับสมน้ำสมเนื้อกับเอกหนึ่งจริงๆ ขอบคุณไปยังผู้ประสานคู่มวยนะครับป๋าหน่วยนะครับ
คู่นี้นะครับผมบรรยากาศนิดหนึ่งถ้า 4-5 ปีที่ผ่านมาคู่นี้ไม่ใช่คู่ชกกัน นะครับแต่ด้วยอายุวันนะนะครับการเปลี่ยนแปลงทางตลาดนะครับการเปลี่ยนแปลงตอน การเดินทางเลยก็ได้มาชกกัน ถ้า10 ปีก่อนก็ ตอนที่ซุปเปอร์นายดังนะครับพูดได้ว่าChaiPichitยังเป็นวุ้นอยู่เลยครับ จะเป็นชกมวยคู่แรกๆนะครับ ช่วงนั้นซุปเปอร์นายชกคู่เอกตามช่องเม็กมวยไทยจามศึกวันทรงชัยผมขอกราบเรียนให้มิตรรักแฟนมวยได้เป็นเอกลักษณ์และก็ ประกอบพิธีในการรับชมครับ ส่วนบทเขา น้องจะรังแก พี่หรือพี่จะใช้ความเขาใส่น้อง ครับ
อย่าว่าพี่ขอมันรุ่นพ่อเลยนะครับ
พี่หรือว่าน้าเหรอครับ
ครับ ซุปเปอร์นายเป็นพ่อได้แล้วนะครับ
ครับซุปเปอร์นายก็
แต่มวยไม่เป็นไรนะครับมวยไม่เป็นไร
ยังรักในวงการมวย
ครับวงการมวยไม่เป็นไร เทียบชั้นได้หมดนะครับเทียบชั้นได้หมด นี่คือความสวยงามของวงการมวย
ครับ
นะครับ
นี่คือศิลปะมวยไทย ครับฝ่ายแดงเป็นลูกนะครับฝ่ายน้ำเงินถือว่าเป็นน้อง ของพี่เพชร อีกฝั่งแดงเรียกว่าพ่อเพชรนะครับ ฝั่งน้ำเงินเรียกว่าพี่เพชรนะครับ นี่คือศิลปะมาต่อสู้กัน วันนี้การประกบคู่มวยของอาจารย์พล รองอาทิตย์กับครูแสบนะครับคู่นี้ได้พบกัน ต่างกรรมก็ว่าต่างวาระ ได้มาพบกัน ที่ผมบอก นำเรียนเบื้องต้น ตอนซุปเปอร์นายเป็นแชมป์ครับชัยพิชิตยังเป็นหุ้นอยู่เลยครับ ยังเป็นเด็กตอบุญทันอยู่เลยครับ แต่การเจริญเติบโตทางนะครับจากการกีฬา นะครับมันไม่มีอายุและวันนะ
ในช่วงหนึ่งที่ ซุปเปอร์นายนะครับเอาชนะเดอะคิงทอตอบุญทันที่กุดจับ
หมดยกที่หนึ่งลาวัน ครับ
แต่เส้นทางมวยเจอกันได้ครับเจอกันได้กับพี่น้องแฟนบัตรมวยพี่น้องเซียนมวยวิเคราะห์เอานะครับวิเคราะห์เอา อ่ะคู่ต่อไปก็อย่าสะดุดแล้วกันนะครับ แดงชัยพิชิตน้ำเงิน ซุปเปอร์นายเดิมพันไปกับที่ 7,000 บาทครับ คู่นี้ชกกัน5 ยกเต็มมาตรฐานมวยไทยครับ
เอา
ครับดูเพื่อศึกษานะครับ กับเชิงมวยแก้เกมกันได้ ระดับแชมป์แม็กมวยไทยนะครับซุปเปอร์นาย
เอาครับใจพี่ใจน้องครับคู่นี้ครับ
ถือว่ารักษาร่างกายมาดีมากนะครับ เจอกันเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็อย่างนี้แหละ
เอา ใจพี่ใจน้องครับใจพี่ใจน้องครับ หมดยกที่สอง
ขอเสียงปรบมือกันมวยทั้งคู่ครับ ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับถือว่าสมศักดิ์ศรี
ครับใจพี่ใจน้องครับคู่นี้ครับ3
ของการ
4 5ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นครับ
อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามครับมวยคู่ต่อไปอย่าสะดุดนะครับยอดเงินสิทธิ์ผอ.วีรยุทธ์ต่อไปเป็นยกที่3ครับ
ยก ลาวสี่ เอาเข้าไป เอาเข้าไป ใครจะหมู ใครจะจ่า ชนบนเขา เราจะเขา แย่แย่
ยังอยู่ในช่วงยกที่ 3 ครับผม เอกหนึ่งวันนี้ถือว่าสมศักดิ์ศรี
5でしょ。
หมดยกที่ 3 หมดยกที่ 3 ยกที่ 4 Round 4
โอเคเนาะ
ซุปเปอร์นายไปแยกน้าแล้ว อย่าแยกพี่
บอกเขาไงเราคมเนี่ย อย่าไปเห็น
นะครับ แต่ก็นะ เอา ชกกันไปครับ เก๋าบดสด ใครจะสดกว่ากัน ทุนการศึกษา 7,000 บาท ดี เก๋าครับ เก๋าครับ ซุปเปอร์นายเก๋าครับ ว่าน้อง น้องพอแล้วครับ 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 น้องพอแล้ว ไม่อยากจะทำหลานครับ ไม่อยากทำหลาน ใช้ความเก๋าครับ จริงๆ ตัวก็หมดแรงแล้ว ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ฝากรอยแผลไว้นะ หนึ่งแผลครับที่หน้าผาก ไม่เป็นไรครับ เอา เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป
เอาเลย มันบอกว่า
เก๋าครับ เก๋าครับ น้าเก๋า น้าบอกว่าพอแล้วล่ะ น้าพอแล้ว เดี๋ยวจะเจ็บตัวนะครับ ครับ ซุปเปอร์นายครับ ซุปเปอร์นายนะครับ เป็นฝ่ายชนะที่ยกที่ 4 ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับ ความเก๋ายังมีครับ ความเก๋ายังช่วยได้
สุดยอดนะครับ